สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องทาโร่ออราเคิลนางฟ้าทิพย์กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ทราบ ลัคนาเกิดดูดวง ยึดลัคนาเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้มาดูดวง ดาวพระอังคารย้ายนะคะขออภัยในเสียงรถดังนะคะเพื่อนๆ ดาวพระอังคารย้ายตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 12 กันยาคม 2568 ยกเข้าสู่ใน เรือนราศีกันนั่นเองนะคะภพเรือนกันเป็นภพเรือนกดุมภะมาดูกันว่าเมื่อดาวพระอังคารย้ายมาจะเป็นอย่างไรนะคะ ดาวพระอังคารก็ ค่อนข้างที่จะเดิน ในช่วงเวลานี้นะคะเกณฑ์มาตรฐานของเกณฑ์ก็คือเป็นช่วง สิงหาเดือนสิงหานะคะ สิงหาเขาจะคาบเกี่ยวระหว่างสิงหา แล้วก็กันยาแต่ช่วงกันยาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นปลานะคะช่วงสิงหาจะเป็นมหาจักรนะคะเป็นอุดมเกณฑ์ตนุรักษ์นะคะแล้วก็ตนุเกษตรด้วยมาดูกันว่าพลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์หรือว่าชาวราศีสิงห์บ้างนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นับแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะมาดูด้วยไพ่กินนารีกินลาทาโร่กันค่ะ ไพ่นิยมงูนะคะด้วยสองสำรับนะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลย ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบไพ่นะคะทิปจะมี ตะกร้าให้ <laughs> นะคะเพื่อนๆบางคนอยากจะดูเองดูดวงเองอะไรแบบนั้นลองฝึกดูอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มาเริ่มกันด้วยไพ่ กินนารีกินนาราทาโร่ก่อนนะคะ มีคนแอบนอนอยู่ข้างหลัง <laughs> ไพ่กินนารีกินนาราทาโร่ช่วงที่ดาวอังคารย้ายนะคะ ช่วงแรกนะคะจะเป็น3ช่วง ช่วงแรกจะเป็นเดือน กรกฎาคมจะเป็นมหาจักรนะคะแต่ว่าช่วงเดือนสิงหาจะเป็นแบบอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็ กันยาเป็นประนั่นเองค่ะ มาดูกัน ดาวพระอังคารจะมอบสิ่งใดให้กับคุณนะคะดาวพระอังคารย้ายตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 12 กันยายน 2568 จะมอบสิ่งใดจะมอบพละกำลังหรือความกล้าหาญใดให้กับคุณความสำเร็จใดให้กับคุณนะคะ กำลังเล็งอยู่ว่าน้องจะตกไหม <laughs> นอน แบบนี้จะตกไหมล่ะลูก ลองตกนะ จิตคทา จิตไม้เท้า พลังงานของจิตไม้เท้านะคะมันคือการปกป้องได้กับสิ่งที่คุณเลือกนะคะ ความยึดมั่น การปกป้องตัวเองได้เป็น แม้ว่าปัญหาหรืออุปสรรคจะเข้ามาถาโถมสักแค่ไหน ตัวตนของคุณเองก็ไม่ย่อท้อต่อการที่จะ ฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคไปนั่นเอง คือความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวตนของคุณเองนะคะ การปกป้องตัวเองได้ กลัวเขาร่วง การพักผ่อนเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าการพักผ่อนเรื่องของผลประโยชน์ อาจจะหมายถึงว่านิ่งเรื่องของ การลงทุนที่คุณอาจจะไม่อยากคือเงินมีอยู่ในกระเป๋าผลประโยชน์หรืออะไรแบบนั้น บางคนอาจจะไม่หวือหวาในบางสิ่งแต่เดี๋ยวมาดูไพ่มูกันด้วยเริ่มต้น แต่นี่คือภพเรือนกระดุมพระนะคะ การเงินผลประโยชน์ของคุณ ในช่วงเวลานี้ บางทีคุณอาจจะไม่อยากขยับขยายไม่อยากจะลงทุนกับความเห็นสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ได้เรื่องของการเงินของคุณ อาจจะอยากพักจริงๆก็ได้ บางทีอาจจะหมายถึงว่าคุณเหนื่อยมาเยอะแล้ว คุณต่อสู้ คุณเหนื่อยมาเยอะอยากให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนก็ได้นะคะ เรื่องของการ ลงทุนหรืออะไรพวกนั้นนะคะ ถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตของคุณ เขาอยู่ในเรือนของที่3 เรือนสหชะนะคะ การเข้าสังคม การเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ ดีขึ้นนะคะ มาดูก่อนว่าชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป แบบไหนอีกในเรือน การได้รับข่าวสารหรือว่าเกี่ยวกับการเดินทางไกลในช่วงเวลานี้ เกี่ยวกับอาจจะหมายถึงคุณอาจจะเดินทางไกล กลับไปหาญาติพี่น้อง คนในครอบครัวอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือได้รับข่าวสารที่เกี่ยวกับญาติพี่น้อง เพราะเขาอยู่ในเรือนพันธุนั่นเองสำหรับ8ไม้เท้า การได้รับข่าวสาร การสื่อสาร การติดต่อ การประสานงาน หรือว่าการเดินทางไกลก็ได้ พลังงานของ6ถ้วยนะคะ จะมีเกณฑ์การได้รับความสุขนะคะ จะมีคนมามอบความสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะเพื่อนๆ สิ่งใดที่คุณ การเริ่มต้นภพเรือนปุตตะนะคะ การเริ่มต้นของคุณนะ ยังหมายถึงว่าการที่จะมีใครมามอบความ ผลประโยชน์นะคะ เรื่องของการงานหรือมอบความสุขให้กับคุณอะไร แล้วอาจจะเป็นเพื่อนพ้องหรืออาจจะเป็นใครก็ได้กับการเริ่มต้นหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ตามทีที่อาจจะไปหาใครอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับการ ไปมอบความสุขให้กับคนในครอบครัวร่วมด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าการมีเกณฑ์การได้เดินทางหรือว่าการได้รับข่าวสาร แต่จริงๆอ่ะพลังงานของ6ถ้วยเนี่ยเดี๋ยวหมายถึงว่าถ้าเกิดใครจะมาหาคุณอาจจะแบบแอบมาเซอร์ไพรส์มีข้าวของติดไม้ติดมือมาหาคุณร่วมด้วยก็ได้นะคะ พลังงานของการมอบความสุขกับการเริ่มต้นเป็นพลังงานที่ดีนะคะสำหรับ6ถ้วยมาในตำแหน่งของการเริ่มต้นซะด้วย การวางแผนมองกันไกลไปให้สุดเลยโลกทั้งใบอยู่ในมือของคุณ แต่คุณอาจจะขาดการวางแผนหรือว่าการวางแผนของคุณอาจจะไม่ละเอียดหรือไม่รอบคอบ เป็นดังที่แบบอยากจะให้ ว่าอยู่ในเรือนอริ การวางแผนอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปบางสิ่งคุณก็ลองดูนะคะ บางทีโลกทั้งใบนะคะอยู่ในมือของคุณคุณอาจจะต้อง คิดวิเคราะห์หรือบางทีอาจจะหมายถึงคุณอาจจะมองการไกลก็ได้เรื่องแต่ว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกล้าหรือว่าเหนื่อยกับช่วงเวลานี้เอ๊ะจะไปได้ถึงไหมจะเป็นอย่างไรอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับการมีอริแต่ว่าคุณก็ลุกขึ้นสู้อยู่นะไม่ใช่ว่าคุณไม่สู้ต่อให้จะเจอในสถานการณ์ใด คุณก็วางแผนในการสู้ต่อกลับเหมือนเดิมนะคะพลังงานของ9ถ้วยยังหมายถึงมาในเรื่องของปัตตนิความ ในตัวตนของคุณนะคะเพื่อนๆพลังงานของ9ถ้วยคือความสำเร็จอะไรได้มาอย่างง่ายดายราบรื่นเรียบร้อย อาจจะเป็นความรักก็ได้นะคะถ้าใครที่อยากบางทีการเริ่มต้นของคุณอาจจะเข้าหาคนรักอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ หรืออาจจะหมายถึงคนรักเข้าหาคนก็ได้กับการเริ่มต้นในช่วงเวลานี้แต่แน่นอนว่า ในความรักความสัมพันธ์จะราบรื่นดีขึ้นหรือพลังงานของมหาเสน่ห์จะดึงดูดทำให้คุณประสบความสำเร็จอะไรได้มาอย่างงงได้ไม่เหรอได้แล้วประสบความสำเร็จด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ และคุณจะปกป้องได้ทีนี้อาจอีกนัยยะหนึ่งจะหมายถึงว่าตัวตนของคุณเองนะอาจจะ ปกป้อง ป้องกัน หรือว่าเรื่องของ saveในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้แต่ว่าเป็นพลังงานที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะคะ พลังงานของการถ้ามีปัญหาอุปสรรคเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณก็จะลุกขึ้นมา ปกป้องและป้องกันได้แก้ไขกับสถานการณ์แก้ไขกับทุกปัญหานะคะแต่ดูเหมือนพลังงานของฝ่ายตรงข้าม เขาจะสบายนะคะสุขกายสบายใจ อยากได้อะไรได้สมหวังในสิ่งที่เขาอยากจะให้เป็นไปอยู่นะคะ Knight of Swords นะคะอัศวินดาบคุณอยากได้อะไรล่ะคุณก็ต้องออกไปสู้รบปรบมือเหนื่อยหน่อยนะกับการที่คุณจะต้องขับเคลื่อนออกไปแล้วมันจะเหนื่อยกว่าเดิมอีกสักหน่อยเพราะเขาอยู่ในเรือนมรณะยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะต้อง จัดการในการสู้รบปรบมือในการฟันฝ่าเนี่ยสู้ต้องออกแรงค่อนข้างที่จะเยอะในการจัดการกับทุกอย่างบางที ไพ่อาจยังหมายถึงว่า คุณเองอาจจะเหนื่อยไม่อยากจะขยับไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากลงทุนหรือว่าเกิดความภาวะของความเหนื่อยล้าหรืออึดอัดกับการที่จะจับจ่ายหรือมีปัญหาเรื่องของการเงินการเงินนิ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะและไพ่ใบนี้นะคะ เขาอยู่ในเรือนมรณะยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะอ่อนแรงกับการที่จะออกไปฟันฝ่า เนื่องด้วยแล้วก็ลิงกับไพ่สีดาบนะคะเพื่อนๆคือความอ่อนแรงของคุณ ล้ามุ่งต่อให้สู้ไปก็ดูเหมือนไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นคุณอาจจะเป็นเช่นนั้นนะคะพลังงานไพ่เขาฟ้องเช่นนั้นว่า คุณไม่อยากจะลงทุนไม่อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมไม่อยากจะขยับอะไรแล้วขอหยุดพักก่อนรู้สึกมัน กดดันเกินไปหรือเปล่ากับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้บางทีอาจจะเจอกับบางเรื่องของการเงินนะคะประโยชน์ที่คุณจะได้รับอาจจะ ขยับตัวไม่ได้จน ทำอะไรไม่ได้หรือตัดสินใจกับการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้เลยขอพักไปก่อนก็ได้นิ่งๆไปก่อนดูทรงไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วไพ่ อัศวินดาบนักรบนักสู้มาอยู่ในเรือนมรณะซึ่งหมายถึงคุณจะอ่อนแรง เพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะถ้าเหนื่อยนักก็พักก่อนก็ได้แล้วค่อยสู้กันใหม่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆอย่าโหมจนเกินไปละกันนะคะ แล้วก็การขับขี่การขับเคลื่อนการขับรถขับลาต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าก็อยู่ในเรือนมรณะเกี่ยวกับการเดินทางไพ่ขึ้นมา2ใบซ้อนกันนะคะเพื่อนๆมีไพ่ เดอะซัน ไพ่ความสำเร็จไพ่ สีคทาไพ่ความสำเร็จและการเฉลิมฉลองนะคะเรือนสุภะและเป็นไพ่เดอะซันเนี่ยคือ ความสำเร็จการเติบโตกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วในช่วงเวลานี้นะคะเพื่อนๆ ความรุ่งเรืองของคุณจะรุ่งเรืองและ โชติช่วงชัชวาลคือเหมือนกับการงอกใหม่เริ่มต้นขึ้นใหม่ และลิงกับไพ่ Wheel of Fortune คือยังหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณจากที่คุณเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วคุณแบบอ้วนนิ่งไปทุกอย่างเลยไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่การเริ่มต้นของคุณเองเป็น6ถ้วยซึ่งยังหมายถึงว่าโอกาสอันดีมาแล้วที่จะมีคนมา นำพาซึ่งผลประโยชน์หรือว่าอาจจะหมายถึงงานก็ได้นะคะเพื่อนอาจจะเป็นงานหรือผลประโยชน์อะไรอย่างอื่นก็ได้ที่จะมาเสนอแนะหรือมามอบความสุข มาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคุณจงน้อมรับออกไปในพลังงานนั้นและคุณจะรุ่งเรืองการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นแหละนะคะ ก็ดูเหมือนไพ่ไม่ได้ร้ายอะไรแล้วก็การงานของคุณพร้อมหรือยังที่จะเฉลิมฉลองบางคนมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักที่ก่อนหน้านี้โอ้โห สู้รบปรบมือกันกว่าจะลงเอยกันแต่ช่วงเวลานี้แหละนะคะเด่นเรื่องของ ความรักด้วยบางคนมีเกณฑ์การได้จัดการจัดงานหรือว่าสมหวังเรื่องของความรักนะคะบางคนอาจจะมีเพื่อนร่วมงานเป็นคู่รักก็ได้ อาจจะแต่งงานกำลังจะแต่งงานหรือบางคนอาจจะหมายถึงได้งานใหม่ มีคนมามอบหรือมาเสนอผลประโยชน์เรื่องของการงานใหม่ให้กับคุณแล้วก็สมหวังนะคะเฉลิมฉลองอาจได้งานใหม่เปิดกิจการใหม่ หรือยังหมายถึงว่าทำกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะเพราะว่าสีคทายังหมายถึงความมั่นคงเกี่ยวกับเหมือนบ้านเหมือนแบบอสังหาหรืออะไรแบบนั้นเลยก็ได้ลิงกับภพเรือนพันธุซึ่งเป็น8คทาการได้รับข่าวสารนะคะการเดินทางไกล บางทีคุณอาจจะต้องเดินทาง แล้วเขาถึงจะเจอความรักก็ได้นะคะ ถ้าบางคนบางคู่นะคะ หรือว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้เป็น หัวหน้างานหรือตัวแทนที่จะไปจัดงานมงคลไปจัดงานอีเวนต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางทีคุณเองนี่แหละอาจจะได้ไปงานแต่งงานของเพื่อน เพื่อนร่วมงานนะคะ ได้รับข่าวสารเพื่อนจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานของ King of Wands พลังงานของมหาอำนาจคทานะคะ พลังงานของราชาคทาไม้เท้าอ่ะ คือมีอำนาจมีคนเคารพศรัทธาเชื่อถือในตัวตนของคุณเอง ประจักษ์แล้วว่าคุณมีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นงาน หลักหรืองานเสริมคุณสามารถทำได้งานเสริมนะคะเพื่อนอาจจะได้รับโอกาสอันดีเกี่ยวกับ อาชีพเสริมร่วมด้วยก็ได้นะคะ มีอำนาจมีไอเดียใหม่ๆ คือคุณอยากทำกี่งานคุณทำได้เลยเนี่ยนะคะ ไอเดียในตัวตนของคุณเองเนี่ยบรรเจิดความกล้าหาญความมุ่งมั่น แล้วก็ความน่าเชื่อถือในตัวตนของคุณเองสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่าง ถ้าจะมีใครที่จะเอาผลประโยชน์มาให้กับคุณ คุณต้องรับเอาไว้ ซึ่งมันเป็นโอกาสอันดีกับการเริ่มต้น อาจจะมีเพื่อนแบบ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้โชคชะตาชีวิตหมุนใครสักคนหนึ่งใน เรือนสหัชชะเป็น Wheel of Fortune คือคนในสังคมเอ่ยเพื่อนพ้องเพื่อนเก่าๆหรือใครก็ตามทีอะนะคะ อาจจะเข้ามาหาคุณนำพาซึ่งผลประโยชน์ให้กับคุณก็ได้ The Star นะคะ เหนื่อยหน่อยนะก่อนจะมาเป็นดาวรุ่งอะไรแบบนี้อาจจะมีเรื่องมีราวอาจจะต้องวางแผน ถ้าวางแผนดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมในสิ่งที่คุณจะไปถึง มันยังมีแสงของดวงดาวที่จะนำทางคุณไป แสงนั้นมาจากอะไร แสงนั้นมาจากปัญญา ปัญญามันจะมาเกิดจากอะไรล่ะ ก็ต่อเมื่อคุณจะมีสติทำสมาธิแล้วเกิดปัญญา มาจัดการกับทุกอย่างได้ ขัดกรอง ขัดเกลาหรือว่าการพัฒนาตนได้นะคะ การวางแผนเนี่ย การมองการไกล การวางแผน เขาอยู่ในเรือนอริ ลิงกับ เรือนวินาศก็คือเดอะสตาร์เนี่ยนะคะ บางคนอาจจะโอ้ยรู้สึกเหนื่อยท้ออะไรเงี้ย มองไม่เห็นลู่ทางว่ามันจะเป็นไปแบบไหน รู้สึกการเงินก็รู้สึกแย่ มันจะเป็นไปได้เหรอ มันจะผ่านกับทุกอย่างไปได้ไหม มันจะผ่าน เพราะว่า The Sun อยู่ในตำแหน่งของสุภะอย่าลืมนะคะ ขอแค่ว่าคุณ อย่านิ่งจนเกินไป ลุกขึ้นสู้ เพราะว่าคุณจะอ่อนแรง ไพ่เขาฟ้อง เนี่ยNine of Swords นะคะ Nine of Swords อยู่ในตำแหน่งของเรือนมรณะ ซึ่งหมายถึงว่าคุณอ่อนแรง ไม่อยากจะลุกขึ้นสู้ แล้วเล็งกับสี่ดาบ คือก่อนอยากพัก อยากหยุดนิ่ง ไม่อยากทำอะไร อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่เชื่อมั่นเถิดว่าถ้าเกิดคุณ นิ่งสงบและเยือกเย็น ไม่ใช้อารมณ์อยู่ในเหตุผลนะ คุณจะผ่านกับวิกฤตในช่วงนี้ไปได้ด้วยดี และวางแผนกับทุกอย่าง กับการที่จะทำทุกเรื่องเราก็ต้องวางแผนให้ละเอียดและรอบคอบนะคะ เรื่องราวที่น่ายินดีที่คุณจะได้รับคือได้ผลประโยชน์จากการที่ เริ่มต้นปุ๊บได้อะไรใหม่ๆเข้ามามีความสุขแน่นอนระดับแรกนะคะได้ผลประโยชน์แน่นอนกับการที่คุณจะทำลุกขึ้นสู้หรืออะไรเวลานี้ช่วงนี้นะคะความรักดีนะคะความรุ่งเรืองการเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งของคุณดีบางทีอาจจะมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแหละนะคะเพราะว่าเดอะซันในเข้าสุภานะความรุ่งเรืองแล้วการงานของคุณเป็นศรีกทาคือเฉลิมฉลองอะมีเกณฑ์การไปเฉลิมฉลองต่างถิ่นต่างแดนอาจจะหมายถึงการได้งานใหม่ที่อยู่ไกลออกไปอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูมูกันพลังงานดีอยู่นะไม่ใช่ไม่ดีแต่หากเพื่อนๆรู้แล้วลุกขึ้นสู้ให้ไวเอาให้ทัน เนี่ยไพ่อย่านอนหลับทับสิทธิ์นานจนเกินไป <laughs> พักผ่อนบ้างพักผ่อนบ้างก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าพอเราหายเหนื่อยเราก็ลุกสู้นะคะ ดาวพระอังคารคือดาวนักรบนักสู้อยู่แล้วช่วงเวลาเนี้ยนะคะ ก็ต้องเอาให้ทันมาดูมูกันนะคะไปมูที่ไหนอย่างไรชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ แมงสิวห้าตาคือกินถ่านหินกับถ่ายออกมาเป็นทองคำนะคะแต่ว่าแมงสิวห้าตาเขาจะเป็น เครื่องรางทางด้านล้านนาทางภาคเหนือนะคะเพื่อน ได้รับผลประโยชน์ที่มั่นคงนะคะได้รับผลประโยชน์ทางอ้อมการแลกผลประโยชน์การแลกเปลี่ยนกันนะคะก็ยังหมายถึงว่าบางทีการเริ่มต้นที่จะมีใครเข้ามาหาคุณอาจจะเป็นคุณเองนี่แหละที่จะไปหาใครสักคนแล้วนำ ผลประโยชน์ไปมีข้าวของติดไม้ติดมือไปให้กับเขาก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะ ต่างคนต่างได้นะคะเพื่อนๆต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถึงเวลาที่ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหลวงพ่อเปิ่นนะคะพลังพุทธาคมนะคะรักษาโรคแล้วก็มหาอำนาจมีอำนาจในการจัดการมีอำนาจในการสั่งการได้กับทุกอย่างและผ่านกับทุกเรื่อง ก็ยังหมายถึงว่า The Sun ก็คือพลังงานของมหาอำนาจเช่นเดียวกันการเติบโตกันมีชีวิตชีวานะคะ แชกงนะคะความกล้าหาญชนะกับทุกอุปสรรคนะคะกำลังพลบอกแล้วว่าถ้าเกิดคุณอ่อนแรงคุณไม่ไปสู้คุณไม่ออก เพราะว่าจะว่าไม่ได้นะมันเป็นเพราะว่าการที่จะออกไปขับเคลื่อนออกไปแต่เขามาทับเรือนมรณะจึงหมายถึงว่าคุณเองจะอ่อนแรงไม่กล้าที่จะ วางแผนไม่กล้าที่จะออกไปบางคนก็อาจจะ วางแผนนั่นแหละแต่ว่าไม่กล้า กล้าคิดแต่ไม่กล้าทำก็ไม่ได้ก็ต้องกล้าคิดแล้วกล้าทำด้วยกล้าที่จะก้าวออกไปด้วยนะคะยังโลกอันกว้างใหญ่ที่คุณอยากจะทำอะไรก็ตามสามารถทำได้จริงๆพลังงานคุณดีอยู่นะแต่มันขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณเองที่คุณไม่อยากจะทำนั่นแหละนะคะประมาณนั้น ยิ่งทำก็ยิ่งได้นั่นแหละ พระธาตุดอยสุเทพนะคะก้าวข้ามกับทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดีนะคะสมหวังแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงพระธาตุดอยสุเทพเป็น พระธาตุประจำปีเกิดของปีมะแม่นะคะเพื่อนๆ มีโอกาสแม่หมอจะไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะอยากไปเพราะว่าวัดที่เชียงใหม่ สวยงามทั้งนั้นเลยแล้วก็อยากไปเชียงใหม่ มีวัดเยอะแยะนะคะปัญหาคือเก็บเงินก่อน <laughs> ตอนนี้เงินจะซื้อข้าวให้น้องเหมียวเหมียวอยู่ข้างหลังนี่ก็เริ่มจะแล้วนะคะ นางกวักนะคะแม่ทองมานะคะดึงดูดพลังงานมันถึงเวลาแล้วชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงดึงดูดในเรื่องของโภคทรัพย์หรือโชคลาภหรือทรัพย์สินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นดินพื้นน้ำอากาศทุกอย่างนะคะทุกสิ่งเลยนะคะคุณสามารถที่จะดึงดูดได้การค้าการขายคุณสามารถ มีพลังงานในการดึงดูดพวกทรัพย์อะไรต่างๆนานานะเพิ่มพูนเงินทองนะคะอันไหนมีเดิมอยู่แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะเรียกควักเรียกมาเลยเงินทองข้าวของทุกสิ่งนะคะ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้อันอยู่บนสุดนะคะเพื่อนๆอันบนสุดจะเป็น พระพิราบนะคะ พระพิราบ ปาง ท่ารำนะคะเพื่อนๆเป็นบรมครูนะคะชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงและทุกอย่างจะรีแลกซ์และผ่อนคลายสุดท้ายลงเอยด้วยความแบบ ร้องรำทำเพลงสุขกายสบายใจแม้ว่ามีปัญหามีไหมมีแต่แก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ด้วยอยู่เหนือภูตผีปีศาจอยู่เหนือทุกอย่างและจะมีบริวารมีข้าทาสบริวารมีคนซื่อสัตย์มีคนติดตามคอยช่วยเหลือในตัวตนของคุณเองนะคะ สุดท้ายก็สุขกายสบายใจลงเอยไปในทางที่ดีที่จะผ่อนคลายไปกับทุกเรื่องไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเพื่อนๆคือจริงๆพลังงานของคุณค่อนข้างดีอะไรที่โหดๆดุๆน่ะ ไม่ได้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆมีแค่คุณเองเห็นสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วคุณไม่อยากจะไปต่อไม่อยากจะอะไรแบบนั้นหรือว่าอาจจะ เรื่องของข่าวสารบ้านเมืองอาจจะทำให้คุณเครียดหรือวิตกกังวล เลยไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะลงทุนอะไรไปแบบนั้นรวมด้วยแต่ก็จริงแหละนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องดูดีๆก่อนเพราะว่าทุกวันนี้ มันไม่เหมือนเดิมการค้าการขายการดำรงชีวิตการครองชีวิตมันต่างไปจากเดิม มาดูกันมูแมงสิวห้าตานะคะหลวงพ่อเปิ่นนะคะ พระพิราบนางกวักแม่ทองมาธาตุดอยสุเทพแล้วก็สุดท้ายคือแชกงนะคะที่เพื่อนๆไปมูแล้วชะตาชีวิตจะยิ่งรุ่งเรืองและดียิ่งขึ้นไปนะคะ จงน้อมรับเอาพลังงานดีๆเหล่านี้ไป คุณจะประสบความสำเร็จนี่นะคะ จงน้อมรับเอาพลังงานดีๆเหล่านี้ไปบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมไม่ใช่เป็นการดูดวงเดี่ยวนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปแต่ ดีหมดเลยไม่มีอะไรที่จะไม่ดีมีแค่เรื่องของการเงินที่อาจจะแบบขึ้นอยู่กับการถ้าเกิดคุณรู้ว่าเป็นเช่นนี้แล้วคุณอาจจะแบบ แอคทีฟมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะเชื่อมั่นในปัญญาของตนว่าจะนำทางส่องแสงสว่างนำทางให้คุณเดินออกไปจาก ภาวะของความมืดมิดมืดมนสำหรับบางคนคือดวงชะตาบอกว่าดี แต่บางคนมีวิบากกรรมไงนะคะเพื่อนๆก็ทำอย่างไรล่ะก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระแล้วเติมบารมีให้กับตัวเองร่วมด้วยนะคะอยากได้เงินก็ต้องเรียนรู้จากการที่จะสร้าง ให้ทานนะยิ่งให้เราก็ยิ่งได้เราอยากได้อะไรเราก็ต้องทำตามสิ่งนั้นเราอยากเป็นบุคคลที่ เก่งฉลาดเราก็ต้อง ทำสมาธินะคะจะทำให้สมองดีขึ้นแม่หมอก็กำลังฝึกจริงๆที่พูดมาแม่หมอไม่ได้เก่งแม่หมอก็ฟังครูบาอาจารย์มานะคะเพื่อนก็เพียงที่จะฝึกฝนอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนเราก็จะไปด้วยกันนะคะวันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาว ราศีสิงห์แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ น้อมรับการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของคุณเกี่ยวกับการสังคมหรือเพื่อนพ้องอะไรแบบนี้จะนำพาซึ่งทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจะประสบความสำเร็จความรุ่งเรืองเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งได้รับซึ่งผลประโยชน์มีความสุขกายสบายใจนะคะได้อะไรมาอย่างง่ายดายความคล่องตัวทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเชื่อหรือบางคนอาจจะนั่งงงเอ้าอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์การสมหวังบางคนกำลังจะแต่งงานอยู่เลยก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะแต่งงานกับงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมุ่งเน้นเรื่องของการงานเฉลิมฉลองความสุขแฮปปี้กับการงานไป โอเคจบแล้วนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆนะคะ ชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ที่น่ารักทุกคนสุขสมหวังสุขกายสบายใจร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ